สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เป็นคอซีรีส์จีนอยู่ด้วยกันแล้วก็วนเวียนอยู่ในวงการบันเทิงจีนเนี่ยแหละนะคะสำหรับ episode นี้หวานมีคำวิจารณ์ของชาวเน็ตจีนนะคะที่มีต่อละครจีน costume โบราณเรื่องสยบรักจอมเสเพนะคะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ on air ไปแล้วนะคะหลายๆตอนเลยค่ะขึ้นระดับตอนที่สิบสองไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ประมาณ สามถึงสี่ วันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ feedback ของเรื่องนี้ที่นำแสดงโดยคุณป๋ายจิ้งถิงเป็นพระเอกนะคะแล้วก็คุณซ่งอี้เป็นนางเอกนั้นถือได้ว่าไม่เลวเลยทีเดียวค่ะนี่หวานเอามาจากบทความบน โซฮู ดอท คอม นะคะในฟอรัม Entertainment นะคะก็ได้บอกว่าเนื้อเรื่องนั้นดำเนินไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ดูน่าพอใจทีเดียวนะคะส่วน feedback ของรอบปฐมทัศน์นะคะของเรื่องสยบรักจอมเสเพนั้นนะคะถือว่าไม่เลวนะคะเขาใช้คำว่าไม่เลวค่ะไม่ได้ตีออกมาเป็นคะแนนอะไรอย่างนี้นะคะมีสองสิ่งที่น่าสนใจมากนะคะเกี่ยวกับการชมเรื่องนี้นะคะ ฉางเฟิงตู่หรือว่าสยบรักจอมเสเพนะคะถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่คาดเดาได้นะคะเพราะว่าแนวของนวนิยายต้นฉบับกับแนวละครแบบนี้เป็นอะไรที่ก็มีอยู่บ่อยครั้งนะคะซึ่งในตอนแรกนั้นนะคะในบทความก็เขียนว่าหลิวอี้รู้นางเอกนั้นก็คือฉากที่ส่งภาพวาดให้กับทางด้านของเย่ไทไทแล้วก็บอกบอกว่านางนั้นอิจฉานะคะที่ทางด้านเย่ไทไทในช่วงเวลาที่เป็นวัยรุ่นนะคะยังสาวอยู่ก็คือได้เห็นยุทธจักรได้ไปแบบว่าภายนอกไปสู้รบอะไรแบบนี้เดินทางไปทั่วใต้หล้านะคะออกรบเป็นผู้หญิงที่แบบเท่มากๆอะไรอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะนางเอกของพวกเราก็ต้องมีอันที่ไม่ได้แต่งเข้าตระกูลเย่ต้องไปแต่งงานกับกู้จิวซือซึ่งเป็น คุณชายเสเพลแห่งตระกูลที่แบบเจ้าสัวที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองหยางโจวนะคะซึ่งนะคะเราก็จะเห็นแล้วว่าเหตุการณ์ต่างๆมันเป็นมาอย่างไรแล้วก็นางเอกนั้นก็ไม่ได้มีความเป็นอิสระในความคิดแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นนะคะกับการแต่งงานกับทางด้านของตระกูลกู้ไปได้เพราะฉะนั้นเธอก็เลยต้องทำใจนะคะที่จะต้องเดินทางไปกับเขาให้ได้เขาก็คือคุณชายกู้พระเอกของพวกเรานี่แหละค่ะทีนี้ในตอนที่ห้านะคะก็มีกู้จิวซือนั้นก็นำเสนอมุมมองนะคะก่อนที่จะกลับบ้านถ้าเขาคิดว่าแบบเขาควรที่จะกตัญญูอะไรแบบนี้นะคะต่อพ่อแม่ด้วยนะซึ่งหลิวอี้หรูนั้นแต่งเข้าไปแล้วแล้วก็ไปจัดการดึงตัวของคุณชายกู้นั้นกลับมาเพื่อที่จะมาให้อ่านหนังสือถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะซึ่งทางด้านหลิวอี้หรูนะนางเอกของพวกเรานั้นก็ดูดุมากๆเลยนะคะแล้วก็มีการแบบว่าดุพระเอกว่าไอ้เรื่องที่ไร้สาระก็ไม่ต้องพูดเยอะนะคะก็เป็นอะไรที่เป็นประโยคที่ทางด้านชาวเน็ตจีนเขารู้สึกประทับใจกันนะคะสำหรับในตอนที่ห้าค่ะพระเอกกับนางเอกเป็นคนที่เหมาะสมกันมากๆแต่ว่าทั้งคู่นั้นก็คือยัง ยังไม่ได้เปิดใจแล้วหันมามองแบบชัดๆของทั้งคู่เองอะนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็เห็นเคมีได้ตั้งแต่ในช่วงของเริ่มต้นของเรื่องนะคะ ห้าหก ตอนแรกนี่เราเห็นเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ก็คือพระเอกของพวกเราในช่วงตั้งแต่ตอนที่แบบ ห้า หก เจ็ด แปด มาก็ตั้งใจเรียนเลยนะคะ อ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แล้วก็หลิวอี้หรูเองก็ยังค้นพบสิ่งที่นางนั้นต้องการจะทำโดยการสนับสนุนของเจียงโหรผู้เป็นแม่ของสามีนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือดูแลสามีแล้วก็แบบเรียกได้ว่ากึ่งบังคับให้อ่านหนังสือให้ให้อ่านตำราให้เรียนหนังสือแล้วก็ดูแลปฏิบัติสามีบ้างบางทีอย่างเช่นการทำอาหารอะไรแบบนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังไปเรียนรู้การทำธุรกิจการบริหารธุรกิจนะคะ เรียกได้ว่าชีวิตของหลิวอี้หรูนั้นเปล่งประกายมากๆหลังจากที่แต่งงานเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เธอก็เก่งบัญชีด้วยสำหรับหลิวอี้หรูนะคะ ส่วนคุณชายกู้นั้นเดี๋ยวนี้ดวงตาก็เปลี่ยนไปนะคะ เวลาที่มองหลิวอี้หรูภรรยาของตนค่ะ ก็มีทั้งมองแล้วมีความชื่นชมนะคะ แล้วก็ความชอบ โอ๊ยตายแล้ว ดึงดูดจังเลยนะคะ พระเอกของพวกเราตกหลุมรักภรรยาตัวเองไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แล้วเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นเนาะ แล้วก็ยิ้มทีก็น่ารักมากๆสำหรับคุณไปจิ้งถิงนะคะ ในบทของคุณชายกู้เนี่ยแหละค่ะ แม้ว่านะคะในพล็อตที่มีความสุขเนี่ยทางด้านของชาวเน็ตจีนก็ยังบอกว่ายังคงพวกเขายังคงมีความเห็นอกเห็นใจให้กับหลิวอี้หรูนะคะ ที่ครอบครัวของนางนั้นนะคะ เป็นเป็นดั่งเช่นที่เราเห็นผ่านหน้าจอค่ะ เพราะว่านอกจากท่านแม่ที่แท้จริงที่แบบไม่มีอำนาจอะไรแล้วก็ป่วยแล้วเนี่ยไม่มีใครในครอบครัวที่ที่รักเธออย่างจริงใจเลยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าหัวใจของหลิวอี้หรูนั้นเป็นหัวใจที่น่าทนุถนอมนะคะ แล้วก็มีความใจดีของพระเอกนี่แหละค่ะที่เห็นนะคะ เห็นแล้วก็มีความสงสารหลิวอี้หรูของพวกเรานั่นเองค่ะ ซึ่งถือได้ว่าหลิวอี้หรูนั้นเป็นผู้หญิงที่โชคดีนะคะ ที่ได้พบกับคุณชายกู้พระเอกของพวกเรา ซึ่งนะคะได้ทั้งครอบครัวของตระกูลกู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่สามีก็ให้ความอบอุ่นแก่หลิวอี้หรูมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถือได้ว่าหลิวอี้หรูนั้นเป็นตัวละครที่โชคดีนะคะ แล้ว เอ่ออย่างแน่นอนว่าหลิวอี้หรูนั้นจะไม่ทิ้งตระกูลกู้ไปแน่นอนนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ได้เห็นถึงที่มาที่ไปแล้วก็การกระทำของตัวละครด้วยนะคะ ในเรื่องนะคะก็คือชาวเน็ตเขาก็ยังบอกอีกว่าแง่มุมที่ทำให้เห็นถึงชีวิตของผู้หญิงในสมัยโบราณนะคะ ที่ได้แบบว่าแต่งงานไปโดยที่ไม่มีทางเลือกก็จริง แต่ว่ามันก็ยังมีโชคดีที่รออยู่ณตรงนั้นนะคะ ซึ่งทำให้ชีวิตมันมีความหวังขึ้นนะคะ โอ้โห ชาวเน็ตจีนน่าจะเป็นชาวเน็ตจีนที่เป็นผู้หญิงเนาะพูดเรื่องนี้ใช่ไหมคะปกติแล้วถ้าถูกบังคับให้แต่งงานไปอาจจะไปเจอแบบว่าครอบครัวสามีที่ไม่ดีหรือว่าสามีที่แบบเสเพสุดๆเพราะว่าพระเอกของพวกเราชื่อเสียงเขาเน่าเฟะนะคะ <laughs> ในเมืองหยางโจวคือเขาเสเพไม่เอาการเอางานไม่เอาฐานอะไรเลยนะคะแต่นี่ก็ถือได้ว่าเออบางครั้งเนาะการที่ถูกบังคับให้แต่งงานไปก็อาจจะเป็นความโชคดีก็ได้เรื่องแบบนี้มันก็อยู่ที่โชคชะตานะคะแล้วตอนนี้นะคะสิ่งที่โดดเด่นมากๆของทางนางเอกก็คือนางเอกได้โอกาสนะคะในการที่ บริหารร้านนะคะทำธุรกิจแล้วก็จัดทำบัญชีรวมทั้งมีหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับทั้งนางเอกคือหลิวอี้หรูเองแล้วก็เข้ามาเกี่ยวพันกับทางตระกูลกู้จะตระกูลสามีของเธอด้วยนะคะก็เป็นอันว่าสรุปนะคะว่าในแง่ของพล็อตเรื่องนะคะอันนี้ชาวเน็ตเขาดูกันหกตอนนะคะเขาก็บอกในแง่ของพล็อตเรื่องระดับการฟื้นฟูของนวนิยายนั้นนะคะคือเอามาค่อนข้างสูงก็ยังเหมือนในนวนิยายอยู่นะคะแล้วก็แน่นอนแน่นอนว่าพวกเขาก็มั่นใจว่ามันคงไม่ได้เอามาจากนวนิยาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามพวกเขานะคะก็ยังรู้สึกว่าเออมันเป็นพล็อตที่ดีนะแล้วก็บรรลุในระดับที่พวกเขาคาดหวังแต่อย่างไรก็ตามนะคะมันก็ยังมีเอ่อ <laughs> เขามารู้สึกเขามาตำหนินะคะตัวของนางเอกนิดนึงคือหลิวอี้หลูบอกว่าคุณซ่งอี้นั้นยังแสดงนะคะออกมาให้ไม่เห็นถึงความทุกข์ทรมานอย่างแท้จริงของชีวิตของนางเอกที่แบบว่าเอ่อเป็นลูกของเมียหลวงแต่ถูกกดขี่อะไรแบบนี้นะคะโอ้อะค่ะก็ก็เนาะก็แต่ยังไงก็ตามนะคะก็ดูได้แหละเออหวานสำหรับหวานแล้วหวานโอเคนะคะแต่แต่ก็คงจะจริงเนาะมันเจ็บปวดได้กว่านี้อีกไหม <laughs> เออหรือว่าหน้าของคุณซ่งอี้ไม่ค่อยจะเศร้าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เหรอคะแต่อย่างไรก็ตามก็ก็รู้สึกได้ว่ามีความลำบากในชีวิตตอนที่อยู่บ้านนะคะเอาละค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างก็สรุปนะคะจากที่หวานแปลแล้วก็อ่านมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะตรงนี้นะคะก็คือเอ่อไม่เลวเลยนะคะไม่ได้มีคำติอะไรมากแล้วแถมยังชมอีกด้วยว่าพล็อตเรื่องดีเดินเรื่องเร็วนะคะแล้วก็มีแค่นิดเดียวคือตอนท้ายของบทความพูดถึงว่าคุณ ซ่งอี้นะคะยังถ่ายทอดบทที่เป็นความทุกข์ทรมานนะคะที่อยู่ในตระกูลหลิวที่แม่เลี้ยงคอยกดขี่ข่มเหงเนี่ยออกมาได้อย่างไม่ซาบซึ้งเท่าไหร่นะคะณจุดนี้ก็ต้องถามเพื่อนๆชาวเน็ตชาวไทยนะคะดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างสำหรับสยบรักจอมเสเพค่ะโดยเฉพาะตัวของหลิวอี้หรูซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นนางเอกนะคะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเหมือนกับชาวเน็ตจีนไหมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแชร์ความคิดเห็นมาพูดคุยกับแอดวานได้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ